สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาวุธ 6 ชนิดที่เรียกว่าทรงอานุภาพมาก ๆ จากสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 นะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยชัดเลยว่าสงครามครั้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทั้งเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็รูปแบบการรบ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าอาวุธพวกเนี้ยคืออะไรแล้วมันส่งผลยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่เหมือนเป็นเบ้าหลอมขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่เร่งให้เกิดเทคโนโลยีสงครามแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วก็ต้องบอกว่ามันโหดร้ายกว่าเดิมเยอะ โดยเฉพาะในบริบทของสงครามสนามเพลาะนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ แค่ฟังชื่อก็แบบขนลุกแล้วค่ะ ปืนพ่นไฟค่ะ flame thrower เยอรมนีใช้สร้างความกลัวในสนามเพลาะเลยใช่ไหมคะ
ครับผม แต่ที่น่าสนใจคืออังกฤษก็พัฒนาตามนะครับ เป็นเครื่องพ่นไฟแบบตั้งพื้น Levin's Large Gallery Flame Projector ระยะยิงนี้ไกลมาก เกือบเกือบ 90 เมตรเลย
โห เกือบ100 เมตร
ครับ ใช้ครั้งแรกที่ซอมปี 1916 นี่ ก็สร้างความเสียหายได้เยอะเลยครับ สิ่งที่ทำให้อาวุธชนิดนี้น่ากลัวเป็นพิเศษเนี่ยไม่ใช่แค่พลังทำลายทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือผลทางจิตวิทยาด้วย คือมันรุนแรงมาก การเห็นไฟพุ่งเข้ามาในที่แคบๆแบบนั้น
นึกภาพตามแล้วแบบ อือหือ
ใช่ครับ มันสร้างความหวาดผวา แล้วมันก็ออกแบบมาเพื่อกวาดล้างพื้นที่ปิดโดยเฉพาะเลย อย่างในสนามเพลาะนี่คือตรงเป้า มันสะท้อนเลยนะครับว่าสภาพแวดล้อมการรบเนี่ย มันกำหนดรูปแบบอาวุธจริง
ค่ะ ถึงแล้วว่าจะเป็นยุคที่มีปืนแล้ว แต่การสู้กันใกล้ๆก็ยังเลี่ยงไม่ได้นะคะ เลยมีอาวุธอย่างมีดสนามเพลาะ Trench Knife เกิดขึ้นมา อย่าง M191 ของอเมริกานี่ดูโหดมากเลยนะคะ ใบมีดสามเหลี่ยมสนับมือปุ่มทุบ
ๆ ครับ คือออกแบบมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะเลย ใบมีดสามเหลี่ยมเนี่ยทำให้แผลมันฉีกขาดรักษายาก แล้วก็มีสนับมือไว้อีก ปลายด้ามก็มีปุ่มไว้ทุบได้อีก คือครบเครื่องเรื่องประชิดตัวเลยครับ
โหดมากจนหลังสงครามเขาห้ามใช้เลยเหรอคะ ตามอนุสัญญาเจนีวา
ใช่ครับ ปี 1949 ก็มีการจำกัดการใช้ไป เพราะถือว่ามันโหดร้ายเกินไป คือความจำเป็นในสนามเพลาะเนี่ยมันบีบให้ต้องพัฒนาอาวุธแบบนี้ขึ้นมานะครับ การสู้กันมันใกล้มากจริง ๆ มันก็ทำให้เห็นช่องว่างนะครับ ระหว่างเทคโนโลยีสงครามที่ไปเร็วมาก กับความพยายามจะสร้างกฎกติกามารยาทระหว่างประเทศ
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วถ้าจะจู่โจมแบบเงียบๆล่ะคะ เพราะเสียงปืนมันดังไป
อ่ะ ก็มีเหมือนกันครับ เป็นพวกกระบองจู่โจมหรือ Trench Raiding Clubs
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ บางอันเหมือนมาจากยุคกลางเลย แต่บางอันก็แบบทำกันเองง่ายๆเหรอคะ
ใช่เลยครับ บางอันก็มีแรงบันดาลใจจากยุคกลางจริง ๆ มีหนามแหลมๆอะไรแบบนั้น แต่หลายอันก็คือประดิษฐ์กันเองเลย เอาไม้มาตอกตะปู ตอกเศษเล็กเข้าไปให้มันตีแล้วเจ็บที่สุด ง่ายๆ แต่ก็น่ากลัวมากครับ
แล้วทำไมต้องเงียบขนาดนั้นล่ะคะ
คือยุทธวิธีจู่โจมสนามเพลาะตอนกลางคืนเนี่ยครับ มันต้องการความเงียบ ต้องเข้าไปแบบไม่ให้รู้ตัว เข้าประชิดเร็วๆ ชิงความได้เปรียบ มันคนละแบบกับการยิงสู้กันซึ่งซึ่งหน้า
เข้าใจแล้วค่ะ จากเงียบๆมาเสียงดังบ้าง ปืนลูกซอง M1897 Trench Gun อันนี้ของอเมริกัน
ครับพอทหารอเมริกันเขาร่วมรบเนี่ยเขาก็เอาปืนวินเชสเตอร์ M1897 มาปรับปรุง
ปรับยังไงบ้างคะ
ก็ทำให้ลำกล้องสั้นลงเหลือ 20 นิ้ว เพิ่มปลอกกันความร้อนเข้าไป ติดดาบปลายปืนได้ด้วย บรรจุกระสุน 6 นัด ยิงในระยะไกลนี่คือแบบกระจายเลยครับ เขาเลยเรียกว่าไม้กวาดสนามเพลาะ
ไม้กวาดสนามเพลาะโห ชื่อเห็นภาพเลยค่ะ
ครับผม แต่เรื่องนี้ก็มีประเด็นนะครับ
ยังไงคะ
ฝ่ายเยอรมนีประท้วงเลย บอกว่าปืนลูกซองเนี่ยมันโหดร้ายไป ขัดกับกฎหมายสงคราม เพราะแผลมันเวอะหวะจากลูกปลาย
อ้าว แล้วอเมริกาว่าไงคะ
อเมริกาก็ปฏิเสธครับ บอกว่ามันเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับการสู้รบระยะใกล้ในสนามเพลาะ ก็จำเป็นต้องใช้ ก็จะเห็นว่ามุมมองเรื่องความโหดร้ายหรือชอบธรรมของอาวุธเนี่ยมันต่างกันมาก แล้วแต่ว่าใครเป็นคนมองนะครับ
อืม จริงค่ะ อาวุธต่อมานี่หลายคนน่าจะบอกว่าโหดร้ายที่สุดเลยก๊าซพิษค่ะ poison gas
ครับ อันนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยก็ว่าได้
มีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ คลอรีน ฟอสจีน แล้วก็ก๊าซมัสตาร์ด
ครับ ตัวที่ร้ายกาจมากๆก็คือมัสตาร์ดนี่แหละครับ มันไม่ได้ฆ่าทันที แต่ทำให้ผิวหนังไหม้พุพอง ระบบทางเดินหายใจเสียหายอย่างรุนแรง ทรมานมาก
เยอรมนีใช้ก่อนในปี 1915เหรอคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็แข่งกันพัฒนาแข่งกันป้องกันกันยกใหญ่เลย กลายเป็นสงครามเคมีไปอีกรูปแบบหนึ่ง จุดประสงค์หลักๆของก๊าซพิษเนี่ย บางทีไม่ใช่การฆ่าให้ตายทันทีนะครับ
อ้าวแล้วเพื่ออะไรคะ
แต่เพื่อสร้างภาระครับ สร้างทหารบาดเจ็บจำนวนมากๆ ให้แนวหลังต้องดูแลเยอะๆ กดดันเรื่องทรัพยากร แล้วก็ทำลายขวัญกำลังใจทหารฝั่งตรงข้ามด้วย
โอ้โห คิดแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ มันเป็นผลกระทบทางจิตวิทยา แล้วก็การสร้างความทุกข์ทรมานในวงกว้างจริง ๆ ลดทอนความเป็นมนุษย์ในสนามรบไปเลย
และสุดท้ายอาวุธที่โดยรวมแล้วสร้างความเสียหายมากที่สุดในสงครามก็คือปืนใหญ่ใช่ไหมคะ Artillery
ใช่ครับ อันนี้คือตัวสร้างความเสียหายหลักเลย การระดมยิงปืนใหญ่แบบต่อเนื่อง หนักหน่วงที่เรียกว่า barrage เนี่ย มันเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศไปหมดเลยครับ กลายเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเหมือนนรกบนดินจริง
แล้วก็มีปืนใหญ่แบบใหญ่มากๆด้วยอย่างปืนใหญ่รถไฟ
ๆ ครับ ของเยอรมันนี่มีขนาดใหญ่มาก หนักเป็นร้อยๆตัน อานุภาพทำลายล้างสูงมาก
แล้วผลกระทบทางจิตใจล่ะคะกับทหารที่รอดจากการระดมยิง
โอ้อันนั้นรุนแรงมากครับ จนเกิดเป็นอาการที่ตอนนั้นเรียกว่า shell shock
Shell shock
ครับ ซึ่งก็คืออาการทางจิตใจที่เกิดจากความเครียดความหวาดกลัวในสนามรบ โดยเฉพาะจากการถูกระดมยิงด้วยปืนใหญ่นี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นความเข้าใจเรื่อง PTSD ในเวลาต่อมา
ค่ะ ฟังดูแล้วอาวุธทั้ง 6 อย่างที่เราคุยกันมาวันนี้ มันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวของสงครามโลกครั้งที่ 1 จริง ๆ นะคะ มันเปลี่ยนหน้าตาการรบไปเลย
ใช่ครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้เหมือนเป็นสนามทดลองเทคโนโลยีทำลายล้างครั้งใหญ่เลย มันบังคับให้เกิดการปรับยุทธวิธี แล้วก็ทิ้งคำถามเรื่องจริยธรรมที่ซับซ้อนมากๆไว้ ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า บางทีผลกระทบที่มันฝังลึกแล้วก็ยั่งยืนที่สุดของอาวุธพวกนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ความเสียหายทางกายภาพที่เราเห็นเห็นกัน แต่อาจจะเป็นผลกระทบทางจิตวิทยาที่มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสงคราม แล้วก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของทหารมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ได้นะคะ